สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวจันทร์นั้นทำการเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ และดาวจันทร์ก็โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของตัวเอง ได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งดาวพระจันทร์นั้นมีความสำคัญมีอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นการเกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้ก็ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกไม่มากก็น้อยค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่า 12 ลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระจันทร์เกิดเป็นเพ็ญหรือเกิดเป็นพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในวันที่ 26 มกราคม ปี 2567 ดาวพระจันทร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีกรกฎ นั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างมาก เป็นเกษตราธิบดีค่ะ และดาวพระจันทร์ดวงนี้ยังทำมุมเล็งไปยังดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเองค่ะ ดาวลาภะโคจรมาเกิดเพ็ญหรือโคจรเป็นพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้เนี่ยเกิดในระยะเวลาสั้นๆนะไม่ได้เกิดเป็นระยะเวลายาวนาน แต่อิทธิพลของปรากฏการณ์ในครั้งนี้เนี่ยให้ผลค่อนข้างยาวนานค่ะ ให้ผลไปประมาณ 1 เดือนเต็มเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเมื่อดาวพระจันทร์มีความเข้มแข็งแบบนี้ ก็จะก่อเกิดพลังงานที่ดีในดวงชะตาค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าจะว่ากันง่ายๆไปเนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะขาขึ้นนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักคุณต้องรีบจัดการทุกอย่าง คุณต้องรีบจัดการหลายสิ่งหลายอย่างให้มันลงตัวลงรอยนะ โอกาสที่จะได้เงินได้ทอง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นมันค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มอะไรในระยะนี้เหมาะมากๆ หรือบางคนเริ่มมาแล้ว แล้วคุณพัฒนาต่อคุณเดินหน้าต่อจะดีมากๆเลยทีเดียวดาวพระจันทร์เป็นดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เกี่ยวข้องกับอาหารของสวยๆงามๆ เกี่ยวข้องกับเงินทอง เกี่ยวข้องกับคนเพศหญิงค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำ อาหาร การเดินทางโดยเรือ การท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับน้ำ หรือแม้แต่การค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม หรือเพศหญิง จะมีมุมที่ดีอย่างมากเข้ามาในดวงชะตาค่ะ จังหวะนี้ดาวลาภะเข้มแข็งคุณจะก่อเกิดโชคลาภใหญ่ใครที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะมีเกณฑ์เฮงและปังมากยิ่งขึ้น หรือบางคนไม่ได้ชื่นชอบนะคะ คุณมุ่งในการทำงาน ก็จะเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆ ช่องทางตรงนี้คุณไม่เคยได้รับ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับ มีเงินก้อนหรือรวบรวมเงินก้อนได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่เป็นเพศหญิงในจังหวะที่ดาวพระจันทร์เกิดเพ็ญหรือเกิดเป็นพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ คุณจะมียศ มีอำนาจนะคะ มีเงิน มีทอง มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากขึ้นด้วย ชาวลัคนาราศีกันย์เพศหญิงท่านนี้อาจจะได้เกิดความรู้สึกอยากได้อยากมี เพราะอย่าลืมว่าคำว่าลาภะก็หมายถึงความโลภ ตัวคุณอาจจะมีความโลภมากยิ่งขึ้นในบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ ส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่เป็นเพศชาย คุณก็จะมีโชคใหญ่เข้ามาค่ะ ชีวิตมีเกณฑ์ขยับขยาย อยากได้สิ่งนั้น อยากได้สิ่งนี้ อยากได้ทรัพย์สินใหม่ๆเข้ามาครอบครอง สมัยจะต้องบอกว่าดาวพระจันทร์เมื่อเขาโคจรมาเข้มแข็งแบบนี้ และมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ นั่นถือว่ามาสถิตอยู่ในราศีแม่ธาตุนะคะ ราศีกรกฎคือราศีแม่ธาตุน้ำ ซึ่งการที่ดวงดาวโคจรเข้ามาสถิตในราศีแม่ธาตุ ดาวจะยิ่งมีความเข้มแข็ง ดาวจะยิ่งมีพละกำลังมากยิ่งขึ้น ดาวจะให้อิทธิพลที่เด่นชัดมากกว่าการอยู่ในราศีอื่นๆ ราศีแม่ธาตุมีทั้งหมด4ราศีค่ะ คือ 1 ราศีมังกร คือราศีแม่ธาตุดิน 2 ราศีเมษ คือราศีแม่ธาตุไฟ และ 3 ราศีกรกฎ คือราศีแม่ธาตุน้ำ 4 ราศีตุล คือราศีแม่ธาตุลมนั่นเองค่ะ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพราะดาวพระจันทร์มาอยู่ที่ราศีแม่ธาตุน้ำ และประกอบกันกับดาวพระพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ราศีแม่ธาตุไฟ ดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรอยู่ที่ราศีมังกร ราศีแม่ธาตุดินนั่นเองค่ะ อิทธิพลของดาวพระจันทร์จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันได้พัฒนาตัวเอง คุณจะได้คิดได้หากิจกรรมที่ทำแล้วก่อเกิดประโยชน์ก่อเกิดลาภผลทางการเงินคุณจะมีงานใหม่คุณจะมีอาชีพเสริมเข้ามาคุณจะได้ลงทุนได้ต่อยอดแต่อย่างที่สมัยบอกไปนะว่าดาวลาภะก็คือดาวแห่งความโลภชาวลัคนาราศีกันทำอะไรอย่าใจร้อนจนเกินไปบางทีคุณลงมือทำได้วันสองวันหรืออาทิตย์สองอาทิตย์แล้วคุณโลภมากคุณอยากได้กำไรเยอะกว่านี้ปรากฏว่ามันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับคุณได้เพราะอย่าลืมว่าดาวพระราหูยังทำการเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่มันจะส่งผลทำให้คุณมีความอยากได้อยากมีกระตุ้นในเรื่องของความโลภให้กับชาวลัคนาราศีกันถ้ายิ่งโลภมากลาภจะหายให้คุณท่องไว้คือจังหวะดวงดาวเกื้อหนุนเกื้อกูลดีแล้วขอแค่อย่าโลภมากอย่าใจร้อนจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะอบายมุขหรือสิ่งสีเทาต่างๆอย่าพยายามไปเกี่ยวข้องนะอันนี้เตือนกันไว้นะคะและอย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระพฤหัสก็โคจรอยู่ในราศีแม่ธาตุไฟคือราศีเมษดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกันค่ะสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและอยู่ในตำแหน่งที่เดินหน้าเป็นปกติแล้วคุณจะมีเกณฑ์ได้นอนที่หลับที่ได้ไปนอนที่อื่นได้ไปหลับนอนที่อื่นประมาณนี้นะคะได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวอาจจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้หรือไปนอนบ้านญาติหรือไปนอนโรงแรมสักคืนสองคืนอย่างนี้ก็ได้ได้โยกย้ายได้เดินทางและชาวลัคนาราศีกันคุณจะมีความโชคดีเกี่ยวกับมรดกเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะบางคนได้จัดการโอน ได้ซื้อได้ขายช่วงนี้นะได้จัดการในการทำธุรกรรมทางการโอนการซื้อการขายหรือธุรกรรมที่เกี่ยวกับมรดกจะดีมากๆเพียงแต่คุณจะต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆต้องดูให้ดีอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าเพราะดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะดาวพระอาทิตย์เป็นดาววินาศนั่นเองนะคะประการต่อมาชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีความห่างไกลจากคู่หรือคนรักถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้แฟนคุณจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือตัวคุณจะต้องไปที่ไกลและทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันชั่วครั้งชั่วคราวบางช่วงนะสักระยะหนึ่งประมาณนี้นะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถแมนเทนแนนซ์บ้านหรือปรับปรุงอาณาเขตบริเวณนะคะหรือไม่เช่นนั้นถ้าคุณและคู่ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ด้วยกันอาจจะมีเกณฑ์ห่างเหินกันทางจิตใจทะเลาะไม่เข้าใจกันหรือห่างเหินเมินเฉยกันประมาณนี้ก็ต้องพยายามประคับประคองหน่อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และระยะนี้ไม่เหมาะที่จะร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะ เสี่ยงที่จะโดนหลอกโดนโกงได้นะคะดาวพระอาทิตย์ดาววินาศโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตามาอยู่ที่ราศีมังกรมาอยู่ในราศีแม่ธาตุดิน คุณจะต้องหนักแน่นให้มาก ทำจิตใจให้เหมือนแผ่นดินหนักแน่นให้เหมือนแผ่นดินเลยนะคะดาวพระอาทิตย์ดาววินาศความเสียหายจะเกิดขึ้นอะไรจะมากระทบไม่ว่าจะได้ยินข่าวว่าคนนั้นนินทาคุณคนนี้พูดให้คุณเสื่อมเสียคนนั้นมาปะทะมาขัดแย้งทำจิตใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดินค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายมันจะหายไปเอง ถ้าคุณไปตีโพยตีพายไปต่อปากต่อคำไปมีเรื่องมีราวต่อมันจะเป็นลักษณะของการต่อความยาวสาวความยืดก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากและถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกันมีลูกน้องมีบริวารพยายามให้เครดิตลูกน้องบริวารให้มากนะคะ พยายามชื่นชมเขาถ้าเขาทำในสิ่งที่ถูกที่ควรหรือถ้าเขาทำในสิ่งที่ผิดก็ติเขาบอกเขาธรรมดาอย่าไปหงุดหงิดโวยวายหรือด่ากล่าวกันรุนแรงนะดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันโคจรเป็นมหาจักรในเรือนพันธุค่ะคุณจะมีโชคดีเรื่องเงินคุณจะมีเงินก้อนเข้ามาหรือบางคนรวบรวมเงินก้อนได้หรือชาวลัคนาราศีกันอาจจะได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถนะคะแต่ก็ต้องมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับสมาชิกในครอบครัวใช้เงินไปกับญาติพ่อแม่หรือใช้เงินไปกับคนในครอบครัวด้านสุขภาพนะอาจจะมีคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายลักษณะนี้เป็นต้นก็วางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยนะคะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ